สวัสดีค่ะพาแซบแบบง่ายๆ by แม่โบ UK ค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่โบมีน้ำพริกปลากระป๋องมาฝากพี่ตอนน้องสู่ผู้สุคนค่ะ ไปเบิ่งว่าวัตถุดิบของเฮามีอีหยังกันแน่แล้วก็ตามไปเฮ็ดพร้อมๆกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเฮาค่ะ มีปลากระป๋อง มีหอมแดง กระเทียม แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าค่ะ เขียวแดง ความเผ็ดก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะ อันนี้มีน้ำมันพืชค่ะ ผงนัวผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ผักแกล้มของเฮานะคะก็สิมีแตงกวา มีผักเต้าเมียว มื้อนี้มีใบกระเทียมป่านำค่ะกำลังอ่อนๆเลยค่ะ แล้วก็พริกหวานค่ะ เดี๋ยวเรามาคั่วหอมคั่วพริกกันค่ะ ใส่พริกลงไปเลย หอมแดงกระเทียมเนาะค่ะ พริกกับหอมของเฮานะคะ สุกดีแล้วเดี๋ยวเฮาพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะอีกใบหนึ่งนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ปลากระป๋องนะคะ เอาลงไปผัดน้ำมันค่ะ พี่น้องสิผัดปลากระป๋องหรือบ่ผัดก็ได้นะคะ เอาไปตำป่นเลยก็ได้ค่ะ เปิดกระป๋องออกมาไปตำเลยก็ได้ แต่แม่โบมักเอามาผัดในน้ำมันนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ได้อุ่นปลากระป๋องไปนำเนาะค่ะ ปลากระป๋องของเฮาหอมแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะปิดแก๊สเลยค่ะ พริกกับหอมกระเทียมที่เฮาคั่วไว้เมื่อกี้เนาะค่ะ เอาใส่ลงครก ตำพริกตำหอมละเอียดแล้วเนาะค่ะ เอาปลากระป๋องที่เฮาผัดน้ำมันไว้ลงเลยค่ะ ตำค่อยๆเด้อค่ะพี่น้องระวังมันสิกระเด็นเด้อค่ะ แม่โบจะบ่ตำหลายนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ บ่ได้ปรุงอิหยังหลายเนาะค่ะ เพราะว่าปลากระป๋องเพิ่นก็มีความแซ่บความนัวอยู่แล้ว แม่โบจะใส่ผงนัวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าใส่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ป่นปลากระป๋องของเฮาค่ะ เฮ็ดง่ายๆนะคะ แต่ว่ารสชาติแซ่บแน่นอนค่ะ เอามาแจ่วกับผักเนาะค่ะ มีผักหลายๆอย่าง ไผมักผักต้ม ผักสดก็แซ่บคือกันเนาะค่ะ มาค่ะ ตักข้าวมากินนำกันค่ะบัดนี้ ถ้าชอบคลิปนี้เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โบแหน่เด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่โบนะคะ มื้อนี้แม่โบขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ